สวัสดีครับทุกคน มีคนถามผมมาใน inbox ครับว่าเขาเป็นคนคิดมาก มีเรื่องต่างๆวนอยู่ในหัว จนทำให้เขาเครียด ปวดหัว เป็นไมเกรน ไม่มีความสุขในชีวิต และส่งผลกระทบต่อการทำงานนะครับ ผมเลยมีเคล็ดลับดีๆ สี่ ข้อมาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบครับ ข้อแรกครับ เรื่องที่วนอยู่ในหัว ผมชวนเชิญทุกท่านนะครับ list ออกมาเป็นรายการครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะครับ เคล็ดลับข้อที่สองนะครับ เราแบ่งเรื่องต่างๆออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับ คือ กลุ่มที่เป็นความจริง และ กลุ่มที่เป็นความคิดความกังวล นะครับ เคล็ดลับข้อที่สาม ผมจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ โฟกัส เรื่องที่เป็นความจริงครับ ว่า มีความสำคัญเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกและรองลงมา พร้อม ทำ action plan ว่า แต่ละเรื่อง เราจะรับมือกับมันอย่างไร นะครับ ต่อมาเคล็ดลับข้อที่สี่ครับ เรื่องที่ เรา รู้วิธีการรับมือกับมันได้ นะครับ เราก็ทำไป จดไปนะครับ แต่เรื่องที่เราถึงทางตัน ไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับ ให้เราลองถามตัวเองครับว่า ใคร พอจะ เป็นผู้แนะนำเราได้ ให้คำปรึกษาเราได้ หรือ แหล่งข้อมูลไหน ที่จะทำให้เรา พบทางออก นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกท่านนะครับทำตามเคล็ดลับทั้งสี่ข้อ จะทำให้คุณเป็นคุณนะครับในเวอร์ชันที่ดีขึ้น และจะทำให้คุณรับมือกับเรื่องต่างๆที่วนอยู่ในหัว และ ใช้ สตินะครับในการเป็นปัจจุบันนะครับ รับมือกับเรื่องต่างๆนะครับ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สามารถ ส่งคอมเมนต์มาที่ inbox นะครับ หรือกรอกข้อมูลนะครับในช่องความคิดเห็น หรือท่านต้องการให้ผมทำคลิปไหนนะครับ ใส่คอมเมนต์ได้นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ กด ถูกใจนะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อได้รับข่าวสารดีๆนะครับ ก่อนใครนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ ดูเคล็ดลับดีๆจากคลิปถัดไป สวัสดีครับ